ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ในนี้ก็คือถ้ำลอดนะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี จังหวัด กระบี่นะครับ ก็ตรงที่บ่อท่อนะครับ ก็ ในทริปทัวร์ของพายเรือคายักนะครับ ที่ก็เป็นทัวร์พายเรือคายักเนี่ยเขาจะพามาลอดถ้ำนี้นะครับ เราก็พายเรือเข้ามา แล้วทะลุเข้าไปมันก็จะมี เวิ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับอีกโลกหนึ่งสงบเลยครับ ก็มีต่างชาตินะครับ ฝรั่งนิยมแล้วก็จีนด้วยนะครับ มา พายเรือที่นี่มากจริงๆ ครับที่บ่อท่อก็คือถ้าใครมีโอกาสมาก็ ลองมาดูนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศพายเรือคายักไม่ยากอย่างที่คิดครับ ครับชมบรรยากาศของถ้ำลอดได้เลยครับ
ระวังหัว ระวังหัวนะ